เฮ้ยพลอยแม่งเยอะจังวะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าว่างครับไม่มีอะไรทำนะ <laughs> ไม่มีอะไรทำครับเลยเข้ามาดู ID เก่าเราสักหน่อยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับคือตอนแรกจะเข้ามาดูเล่นๆนะไม่ได้เข้ามานานไงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับคือเข้ามาเห็น point นี่แบบโอ้โหตกใจเลยฮะ3 ล้าน <laughs> มันเล่นกันยังไงวะ point ขึ้นมา3 ล้านนะผมแบบว่า คือไม่ได้เอาไปปั๊มไม่ได้เอาไปเลยนะครับแบบเล่นปกติทุกวันทุกวันนั่นแหละ point ขึ้นมา3 ล้านโอ้โหก็วันนี้นะฮะเราจะมา ใช้ point 3 ล้านกันให้หมดภายใน5 นาทีนะครับผม <laughs> ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่าทำตามนะครับเพราะว่า จะมาเสียดายที่หลังนะไปครับเดี๋ยวเราไปดูของก่อนนะที่ เราสามารถใช้ point ซื้อได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธก่อนเลยนะครับอาวุธเนี่ยจะเป็นหลักๆเลยครับที่เราสามารถจะย่อย point ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูปืนที่เราจะซื้อกันเลยครับคือบอกเลยนะว่า point ขนาดเนี้ยมันแทบจะซื้อปืนถาวรได้ทั้งคลังแสงเลยนะฮะ <laughs> เรามาเริ่มที่ปืนนี้กันเลยฮะ จัดไปก่อน 100,000 point ครับผม ก็มาต่อกันด้วย AK Soft Mode เลยแล้วกัน AK ทอง ไปซื้อ G11 G36C M14 EBR M4 ธรรมดาซื้อดีป่าวะ จัดไป SC 2010 SG 550 EXT ด้วย MCX จัดไป อ้าวนี่มันเป็นปืน sniper เหรอซื้อไป XM8 ครับผม Ultimax 100ครับผมจัดไป SSG Reload โอเคครับก็ลองสังเกต point นะตอนนี้นะครับ <laughs> เหลือลดลงไปประมาณ1 ล้าน point แล้วนะฮะโอ้โหเราไปดูกันต่อครับเรามาต่อกันที่อาวุธมีดแล้วกันนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ชอบมีดคู่กระดูกมากนะครับผมผมจะซื้อไว้ประมาณ900 วันแล้วกันนะ <laughs> ซื้อมีดกระดูกเก็บไว้สัก900 วันดีกว่าไปจัดไปซื้อเลย ไปครับกดซื้อกันยาวๆฮะ ก็เดี๋ยวจะตัดคลิปที่ซื้อเสร็จแล้วแล้วกันนะเพราะแม่งคงกดอีกนานอะ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพัน
นี่ครับผมซื้อมาทั้งหมด900วันนะฮะก็จะมีอยู่แล้ว5วันหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ นี่ครับเรามาดู point ที่ลดลงไปนะโอ้โห จากเท่าไหร่วะ2ล้านกว่า point นะครับผมใช้ไปประมาณ1 ล้าน 1,100,000กว่า point ได้นะครับ กับวิคูกระดูก900วันนะฮะโอ้โห การใช้ point ที่คุ้มค่าเหลือเกิน <laughs> คุ้มก็เฮียแล้วนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะว่าเราสามารถจะซื้ออะไรได้อีกนะครับซีไฟครับผมเราจะขาดไปไม่ได้เลยฮะ เมื่อเรา war clan นะครับหรือซ้อมทีมนะเป็นอาวุธที่สำคัญมากนะครับผมไปเราจะซื้อกันต่อครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปดูซีไฟของเรานะครับโอ้โห300เอ้ยผมซื้อเกินมา30วันนี่ป่ะนี่ครับตอนนี้จาก point จาก3ล้านของเรานะฮะเหลือแค่400,000แล้วนะครับโอ้โหซื้ออะไรต่อดีวะเนี่ย400,000 point เดี๋ยวก่อนเราเข้าไปดูที่ตัวละครมันดีกว่าครับนี่ครับตอนนี้ตัวเราก็ไม่เต็มอยู่แล้วนะฮะ มาซื้อตัวละครเก็บไว้กันบ้างดีกว่าครับผมนี่ฮะก็ตัวละครผมจะซื้อ ให้จนหมด point เลยแล้วกันนะครับ400,000 point เนี่ยผมจะใส่ไปกับตัวละครหมดเลยแล้วกัน ไปพูดถึงก็ โอเคครับตอนนี้เราก็ซื้อตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ฮะเก็บซื้อมีฝั่งแดง180วันนะครับผมก็ฝั่งตำรวจอีก180วันนะครับโอ้โหโอเคครับตอนนี้เรามาดู point ของเรากันนะว่าเหลือเท่าไหร่นะครับผม point เราเหลือ 5,000 แล้วนะครับจาก3ล้านนะครับโอ้โห ไอ้คนเราจะซื้อจนกว่ามันจะซื้ออะไรไม่ได้อะ หน้ากากหูย นี่เพื่อวันใดวันหนึ่งกาเลน่าเอาออกนะครับ3หน้ากากแลนี้เราจะซื้อเก็บไว้นะครับนี่ เพื่อ เอ้ย สวยแล้วมันต้องกดยังไม่กดใช้นี่มาเผื่อไปกดใช้อีก 1,900อุ้ยซื้อได้แค่2อันเองอีกอันซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอนี่ครับก็หลังจากที่ผมหามานานนะว่า 1,000 point นะครับ <laughs> มันยังซื้ออะไรได้อีกนะครับผมก็มาเจอกับนี่ฮะ headgear ทั่วไปนะครับ คือเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันครับจะรอช้าปุ๊บ เนี่ยมันจะเหลือ point อยู่77นะครับเป็นเศษที่ว่า มันสุดแค่นี้ครับเราไม่สามารถจะซื้ออะไรต่อได้แล้วอะ <laughs> แม่งแบบโอ้โห จาก3ล้าน เดี๋ยวกูคิดดียังวะเนี่ยแต่ก็ไม่ทันแล้วครับผมอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นการใช้เวลาว่างของผมนะฮะที่แบบ ไม่รู้จะทำอะไรดีครับผม <laughs> โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่างไรก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมมากๆเลยครับขอขอบคุณอีกครั้งนะฮะขอบคุณมากครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมแบบว่าทำคลิปอะไรออกมาอีกก็ <laughs> อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันนะครับมาพูดคุยกันได้ฮะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันบ๊ายบาย
สรุปวันนี้จะเอาไงกันสรุปเท่าไรก็ไม่พอ โดนด่า ซ้ายมือก็มี ขวามือก็มี เสียงลอยเข้ามา